สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่81นะครับข้อที่1ถึงข้อที่5ผมให้หัวข้อนี้ว่าเชิญมาสรรเสริญด้วยกันในพระคัมภีร์ในบทที่81นี้มันเป็นพระคัมภีร์ที่ได้ใช้ในเทศกาลอยู่เพิง อิสราเอลมีเทศกาลที่เป็นเทศกาลหลักก็คือเทศกาลอยู่เพิงเพื่อจะระลึกถึงพระเจ้าได้ช่วยเขาออกไปจากอียิปต์และต้องรอนแรมอยู่ที่ถิ่นทุรกันดารนานถึง40 ปีเนี่ยนะครับเขาก็ระลึกถึงสิ่งนี้ด้วยกันและเขาได้เฉลิมฉลองพระเจ้าและเป็นแบบอย่างกับเราในการเฉลิมฉลองครับว่าเราจะเฉลิมฉลองหรือสรรเสริญพระองค์อย่างไรจงร้องเพลงถวายพระเจ้าพระกำลังของพวกเราจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานแด่พระเจ้าของยาโคบจงเปล่งเสียงจงตีลำมนาทั้งพิณและเขาคู่อันไพเราะและพิณใหญ่จงเป่าแตรเมื่อวันขึ้นค่ำเมื่อวันเพ็ญณวันการเลี้ยงของเราเพราะเป็นกฎเกณฑ์สำหรับอิสราเอลเป็นระเบียบของพระเจ้าแห่งยาโคบพระองค์ทรงกระทำให้เป็นคำสั่งในโยเซฟเมื่อพระองค์ทรงออกไปสู่แผ่นดินอียิปต์ข้าพเจ้าได้ยินเสียงซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับพวกเขาเองนั้นได้เชิญมาสรรเสริญพระเจ้าเพราะประการที่1ครับตระหนักในพระคุณของพระเจ้าในข้อที่1บอกว่า พระเจ้าเป็นพระกำลังของพวกเขาการที่เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงปกป้องเราดูแลเราคุ้มครองเราพระเจ้าอวยพรนำพาเราเสมอต่อไปก็คือ ทำด้วยสุดกำลังครับนอกจากตระหนักถึงพระคุณแล้วเขาทำด้วยสุดกำลังในข้อที่1ตอนท้ายบอกว่าเขาโห่ร้องเสียงร้องนี่เป็นการโห่ร้องนะครับไม่ใช่แค่โห่หรือร้องนะครับแต่โห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายพระเจ้าพร้อมด้วยอะไรครับพร้อมด้วยเสียงเพลงเสียงตีลำมนาพิณเขาคู่อันไพเราะหมายถึงว่าก็ต้องมีการฝึกฝนหน่อยนะครับพิณใหญ่นะแน่นอนครับว่าพิณเขาคู่พิณใหญ่มันมีเครื่องดนตรีหลายอย่างในสมัยนั้นสมัยนี้ก็มีหลายอย่างคนละแบบกันนะฮะพระคัมภีร์ได้พูดถึงในจุดนี้ว่าเขาต้องทำด้วยสุดกำลังอันที่3ทำด้วยความพร้อมเพรียงตรงนี้ได้พูดถึงการพร้อมเพรียงอย่างไร เขาบอกว่าจงเป่าแตรอันนี้ไม่ได้หมายถึงการนมัสการนะครับแต่มันเป็นการเสียงแตรนั้นไม่ใช่เป็นท่วงทำนองแต่เป็นสัญญาณบอกว่านี่ถึงเทศกาลแล้วนะฮะเขาจะเป็นเขาสัตว์อันใหญ่นะครับแล้วก็เขาจะเป่าบูดขึ้นมานะฮะเพื่อจะบอกว่านี่นะถึงเวลาที่เราจะต้องมารวมตัวกันในวันขึ้นค่ำก็คือวัน1ค่ำวันเพ็ญวันเทศกาลเลี้ยงวันขึ้น15ค่ำเดือน7ตามพิธีของชาวยิวนะครับเขาจะใช้เวลาเฉลิมฉลองกัน7วันด้วยกันพวกเขาเองสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าได้ช่วยเหลือพวกเขาออกมาแล้วก็ทำโดยพร้อมเพรียงกันเป็นกฎเกณฑ์เป็นระเบียบของยาโคบในข้อที่4ดังนั้นเองนะครับในข้อที่5น่าสนใจมากพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงทำให้เป็นคำสั่งในโยเซฟการนมัสการเป็นคำสั่งของพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการคนที่ทำเพราะเป็นคำสั่งแต่พระองค์ต้องการหัวใจของเขาที่ได้นมัสการพระองค์และพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปสู่แผ่นดินอียิปต์ข้าพเจ้าได้ยินเสียงซึ่งข้าพเจ้าไม่รู้จักในตอนนี้เนี่ยมีการตีความหมายไว้หลายแบบนะครับแต่ตรงนี้ได้พูดถึงเสียงที่ผู้เขียนไม่รู้จักก็น่าจะเป็นภาษาอียิปต์นั่นแหละครับที่เขาไม่รู้จักดังนั้นเองหมายความว่า คนอียิปต์เมื่อเห็นพระเจ้าว่าพระเจ้าทำสิ่งยิ่งใหญ่เขาก็ได้สรรเสริญพระเจ้าหรือเขาก็ต้องพูดต่อกันและกันว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงไรโอ้พระเจ้าทำอัศจรรย์มากมายทีเดียว10ประการแต่ประชาชนนะครับที่พูดกษัตริย์นั้นคงจะไม่พูดเพราะว่าใจแข็งกระด้างตอนนี้ได้พูดถึง3ประการด้วยกันว่าเมื่อเรียกร้องให้เรามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอันที่1ครับเราตระหนักถึงพระคุณอันที่2ทำสุดกำลังโดยเสียงร้องอย่างชื่นบานนะครับแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีประกอบนะฮะและอันที่3ทำด้วยความพร้อมเพรียงนะฮะเป็นคำสั่งมารวมตัวกันสองเราก็มีคำสั่งเหมือนกันครับทุกวันอาทิตย์เราจะมารวมกันนะครับนมัสการพระเจ้าอย่าลืมนะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เรานมัสการพระเจ้าแค่ส่วนตัวแต่การรวมตัวกันเพื่อนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากดังนั้นเองเราต้องมีทัศนคติและท่าทีแบบเดียวกันกับพระคัมภีร์ตอนนี้ครับอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้สอนให้ข้าหลายมาสรรเสริญพระองค์ด้วยกันเพราะตระหนักถึงพระคุณของพระองค์ที่มีต่อชีวิตเพราะ พระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดและช่วยเหลือข้าพงหลายและทำด้วยสุดกำลังทำด้วยใช้เครื่องดนตรีทำด้วยสิ่งที่ข้าหลายมีอยู่อย่างดีที่สุดถวายเกียรติพระองค์โอ้พระองค์เจ้าข้าให้คริสตจักรของข้าพงหลายพร้อมเพรียงเมื่อสรรเสริญพระองค์เจ้าข้าหลายรู้ว่าในการนัดหมายของพระเจ้าพระองค์ทรงรอข้าหลายอยู่เสมอพระองค์ต้องการจะได้ยินเสียงลูกของพระองค์สรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าหลายได้สรรเสริญพระองค์ด้วยสุดกำลังสุดใจอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน แค่พรครับ